วันนี้ฮองสเตอร์ก็จะมาไขความลับ map Epic Minigame นะ ตามมากันเลยนับอุลตร้า ซึ่งจุดแรกก็เข้ามาในตรงที่แห่งนี้นับ ก็จะเป็นหมวกสีรุ้งให้เรากดตรงนั้นเลย กดไปเถอะ ถ้าไปในคอมก็คงจะง่ายกว่านี้ ต่อมาจุดที่ 2 ก็เป็นกอรอบนกล่องนับอุลตร้า อี นี่เป็นแบบนี้นับอุลตร้า ก็มาจุดที่ 3 ก็เราขึ้นที่ ปอใหญ่นับ ไป ตูมโอเคเลย มีอรรถรสในการพากย์เสียงที่ดีมาก โอเค อย่ามึงท้อ ก็กระโดดไปนะอุลเตอร์ไปจุดที่ 3 กันเลยนะ ก็คือ หมวกตรงนี้นะ หมวกขาวดำเนาะโอเค แล้วก็มาสไลเดอร์ตรงนี้ ปิ้วเลย อันนี้ก็เป็นจุดที่ 4 นะแล้วก็กดไป แล้วก็ตามมาตรงจุดที่ 5
ก็จะอยู่ตรงเต็นท์สีแดงนะครับ เมื่อเราเก็บไอเทมปริศนาครบทั้ง 5 ชิ้น ประตูปริศนาก็จะเปิดออกมา
ซึ่งการไขความลับครั้งนี้ เราต้องการที่จะเจอล็อบบี้ที่ร้างเวอร์ชั่นเก่า ที่เราอาจจะคุ้นเคยเมื่อปีผ่านๆมาผู้เล่นใหม่อาจจะไม่คุ้นเคยก็สามารถ search ใน YouTube ได้ มาอันนี้เราก็จะมาสำรวจล็อบบี้ร้างกัน ตามมากันเลย เข้ามาบรรยากาศก็จะวังเวงแบบนี้แหละ เพลงก็ชวน พิศวงเหมือนกัน เมื่อเราสำรวจล็อบบี้แห่งนี้จนหนำใจ เราต้องหากุญแจออกไปจากที่นี่นะ เพื่อที่จะได้เบสในการสำรวจ ถือว่าคุ้มค่าทีเดียว ก็ขอให้ทุกคน enjoy กับการเล่น Roblox นะ อย่าลืมกดใจกดติดตามให้ด้วย บ๊ายบาย